สวัสดี
สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่งกลับมาจาก
งานบวช
อ่างานบวช พูด
ตอนนี้รอแอร์เย็นแล้วก็ รอหลับ
เมื่อวานไม่ได้หลับเลยทั้งคืน
ไม่ใช่เมื่อวาน
เมื่อวานกับวันนี้ วันนี้เมื่อคืนไม่ได้หลับเลยทั้งคืน พูดอย่างนี้ดีกว่า
จะบอกว่า
กินกันทั้งวัน
กิน ตั้งแต่กี่โมง
สี่ทุ่มยันตีห้าแล้วเราก็มาอาบน้ำกัน
ถึง อาบน้ำตอนตีห้ารู้ไหม แล้วออกขบวนกี่โมง
แปดโมง
ยังแต่งตัวไม่เสร็จจ้า ตีห้าหกโมงเจ็ดสามชั่วโมง
รีบมาก ไม่นะ
ถ้าเราจะแต่งตัวนานขนาดนี้
มาก
มันเห็นนี่หว่า
เห็นว่า
เรา ไปเก็บอันนี้มา เขาเรียกว่าทานใช่ไหม
อืม
ได้มา แค่นี้
นุ่น
อันนี้ไม่โชว์ อันนี้คือของ นาคเรา
ของนักเรา
อันนี้นาคคนอื่น ไปเก็บของนาคคนอื่นมาหน้าด้านมาก คือ เมื่อตอนแรกอะที่เราเก็บนาคเราเสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็จะมีนาคอีกองค์หนึ่ง แล้วเราก็ลงไปลงโบสถ์แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง มีคนแซวว่า เธอเธอเรารู้นะว่าเธอขึ้นมาทำอะไร
ญาติเราเนี่ยแหละ
เขารู้ทัน เขารู้ทันว่าเราจะมาเก็บไอเนี่ย คืออันนี้เก็บไปตรง มันหล่นไปตรงวางขาผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราก็ไปหยิบมาเว้ย วิมาเนี่ยรู้ป่าวว่าอร่อยเลย
อะไร
น้ำลายพี่เอง
แรงละ นี่คือเราน้ำลาย
ไม่นอนน้ำลายยืดอ่ะ
นี่เห็นด้วย
เห็นไหม
ยืดมากด้วย
คือนอนหลับจัดมาก อาย ตอนนี้ไปนอนดีกว่า
ไปนอนกันดีกว่า เย็นละเย็นละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย